เทคนิคการใช้ปุ๋ยกับมันจริงๆแล้วนะครับมันดูแลไม่ยากหรอกครับยิ่งถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ด้วยนะดูแลไม่ยากเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะในเรื่องของการเตรียมดินแล้วก็เตรียมท่อนพันธุ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบกระบวนการเลยนะครับอันดับแรกนั่นก็คือในเรื่องของการปรับสภาพดินนะฮะการที่เราจะปลูกหรือลงแปลงเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการปรับโครงสร้างดินซะก่อนการปรับโครงสร้างดินนี้ฮะผมแนะนำว่าควรจะใช้ปุ๋ย JC 633 สูตรนี้เลยครับผมก็เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้นะฮะมีธาตุอาหารครบแล้วก็มีคุณสมบัติในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินได้นะฮะเปลี่ยนจากดินที่เป็นกรดให้เป็นกลางสะสมธาตุอาหารในดินให้ครบ14ธาตุอาหารซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินที่ตกค้างจากการเพาะปลูกในครั้งก่อนแล้วก็ปรับโครงสร้างดินให้เป็นกลางก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยมีทั้งอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์เพียบพร้อมพร้อมที่จะลงในล็อตต่อไปนะครับก็ใช้วิธีการคือหว่าน2กระสอบต่อ1ไร่1กระสอบคือ25โล2กระสอบก็คือ50โลต่อ1ไร่นั่นเองแล้วก็ทิ้งไว้ 15-30 วันครับก่อนที่เราจะลงท่อนพันธุ์นะฮะก็หว่านไปเลยพอถึงวันที่เราจะลงท่อนพันธุ์แล้วเราอยากจะแช่ท่อนพันธุ์ได้ไหมแช่ได้ครับผมวิธีการแช่เนี่ยก็คือใช้ปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ทุกสูตรเลยเอามาทำการแช่นั่นก็คือใช้ปุ๋ยน้ำ JC 301 เพื่อเพิ่มแมกนีเซียมเพิ่มธาตุเหล็กธาตุสังกะสีบำรุงในเรื่องของการเจริญเติบโตและการแตกรากใหม่นะฮะตัวที่2คือฮิว1ครับฮิว1เนี่ยจะช่วยทำให้มีการสะสมอาหารทำให้มีการดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ยน้ำเนี่ยเข้าไปกักเก็บอยู่ในท่อนพันธุ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้เขาเจริญอาหารตัวที่3คือแอคมี่แอคมี่เนี่ยคือเอาไปใส่เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ตกติดมากับท่อนพันธุ์ตัวที่4นั่นคือ The Hero ครับ The Hero เนี่ยก็คือเป็นสารอาหารแบบน้ำตาลทางด่วนเลยเข้าไปดูดซึมเพื่อให้ท่อนพันธุ์ของเขาเนี่ยมีสารอาหารได้เพียงพอแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตให้เร็วมากขึ้นออกรากเร็วออกใบเร็วนะครับและตัวสุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณเพียงพอนะครับก็คือ plus one plus one คือกรดอะมิโนครับตัวกรดอะมิโนเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนที่อยู่ในท่อนพันธุ์เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นมันก็จะแตกรากได้ไวเจริญเติบโตได้ไวแล้วก็ไปต่อได้เลยและวิธีการผสมนะครับทั้งหมดนี้ใช้เพียงแค่10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใส่ผสมรวมกันไปได้เลยครับส่วน The Hero 1 ช้อนตวงต่อน้ำ20 ลิตรใส่ลงไปแล้วก็เอาท่อนพันธุ์เนี่ยแช่ลงไปครับประมาณ15 นาทีเมื่อครบ15 นาทีแล้วเพื่อนๆอยากจะใช้ยาฆ่าแมลงหรือสูตรยาฆ่าแมลงอะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากจะแช่ลงไปด้วยก็แช่หลังจากที่ครบ15 นาทีแล้วก็เอาไปแช่ตามสูตรของยาตัวนั้นได้เลยนะฮะหลังจากที่แช่เสร็จแล้วทีนี้ก็ลงท่อนพันธุ์ได้เลยตามเทคนิคของแต่ละคนเมื่อลงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็รอให้มันงอกใบขึ้นมาพองอกใบขึ้นมานะครับประมาณใบที่2ใบที่3เนี่ยก็เริ่มหว่านปุ๋ยเม็ด JC 633 ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็หว่าน 1 กระสอบต่อ 1 ไร่หว่านลงไปเลย 1 กระสอบต่อ 1 ไร่หว่านไป แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเข้าไปครับ ปุ๋ยน้ำที่เราจะต้องฉีดพ่นในช่วงเวลานี้นะครับ นั่นคือปุ๋ย JC 301 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำเอาไว้บำรุงการเติบโตของต้นไม้นะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก ก็จะช่วยย่นย่อระยะทางในการกักเก็บธาตุอาหารสำหรับต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะกักเก็บธาตุอาหารอยู่บริเวณใบใช่ไหมเราก็ฉีดพ่นให้มันถึงใบ เพื่อมันจะได้ดูดซึมทางปากใบเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้ เราก็จะมีปุ๋ยก๊อกหนึ่งที่ได้มาจากปุ๋ยเม็ดด้วยนะครับ ก็บำรุงทั้งสองทาง แล้วก็ฮิวครับ ตัวฮิวหนึ่งจะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยมันกินปุ๋ยได้เก่งมากขึ้น แล้วก็เคลือบเชื้อโรคได้ด้วยทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีมีภูมิคุ้มกันที่ดีแอคมี่ครับ ตัวแอคมี่ก็จะเป็นตัวกำจัดเชื้อโรคเชื้อราหรือป้องกันเชื้อโรคเชื้อราตัวนี้นะฮะผสมใช้เดือนละครั้งก็ได้ ตัวที่เป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยเราจะฉีดพ่น5 วันครั้งก็ได้ 7 วันครั้งก็ได้ 15 วันครั้งก็ได้ 20 วันหรือ 30 วันครั้งก็ได้แล้วแต่การฉีดพ่นของเพื่อน แต่ความถี่ที่น้อยที่สุดก็คือ 5 วันครั้งอย่าต่ำไว้กว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดต่ำไปกว่านี้มันจะทำให้ใบไหม้เพราะว่าอาจจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยมันจะมากเกินไปนะครับ ตัวต่อมาที่ควรจะใช้อีกก็คือ The Hero ครับ The Hero เนี่ยใช้ได้ตลอดเลยครับ The Hero เป็นตัวเพิ่มการทำงานของระบบฮอร์โมน แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น ฮอร์โมนดีขึ้น ต้นไม้ก็จะเติบโตได้มากขึ้นเหมือนเด็กนะครับ ที่ต้องมี growth hormone มันถึงจะโตไวใช่ไหมตัวนี้ก็มันจะทำให้ระบบฮอร์โมนของร่างกายของต้นไม้เนี่ยมันดีขึ้น เห็นผลได้เร็วว่าโหเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย และอีกตัวหนึ่งครับก็คือ Part 1 ตัว Part 1 ก็คือช่วยบำรุงเรื่องของระบบฮอร์โมนนี่แหละครับผมเป็นกรดอะมิโน เอาฉีดพ่นปุ๊บเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ระบบฮอร์โมนของเขาก็จะดีมากขึ้น เซลล์ต่างๆ ก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น ก็ฉีดพ่นไปเลยครับ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย พอต้นมันอายุประมาณสัก 3 เดือนประมาณสัก 3 เดือนนะฮะเริ่มโตแล้วมันจะเริ่มกักเก็บธาตุอาหารเอาไว้ในหัวของมันครับ ช่วงเวลานี้เองฮะให้หว่านปุ๋ยเม็ด JC 633 อีกหนึ่งครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ในช่วงกลางฤดูกาลคือไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นมาอยู่ช่วงกลางฤดูกาลและก่อนจะออกดอกก่อนจะออกผล ก่อนจะเก็บเกี่ยว ผมแนะนำนะฮะเพื่อนๆก็ใช้ปุ๋ยที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมปุ๋ยของ Join&Coin อีกครึ่งหนึ่งคือใช้อย่างละครึ่งครึ่งครับเพื่อให้โอกาสต้นไม้ได้ปรับตัว มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ พอเราเปลี่ยนปุ๋ยไม่ว่าจะเปลี่ยนสูตรหรือเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยตกใจและอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัว และอาจจะทำให้เพื่อนๆตกใจด้วย เนื่องจากเพื่อนๆก็ต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมครับเพราะต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยมันอายุสั้น ดังนั้นเพื่อความสบายใจของเราก็ใส่อย่างละครึ่งๆเอาปุ๋ยเม็ดที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่ผสมกับปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin อย่างละครึ่งๆก็ได้ ส่วนปุ๋ยน้ำก็ใช้ของ Join&Coin อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็ค่อยเริ่มปุ๋ยของ Join&Coin แบบ 100% เพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยใช้แล้วจะเห็นผลเป็นประการใด ส่วนปุ๋ยน้ำให้เราเปลี่ยนนะครับจากพลัสวันเป็นพลัสทูส่วนที่เหลือเหมือนเดิมนะฮะปุ๋ย JC 301 ฮิวตัวแอคมี่ตัวเดอะฮีโร่ยังใช้เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนครับจากพัทวันเป็นพัททูตัวพัททูมันคือน้ำตาลทางด่วน พอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะช่วยกระตุ้นในการผลิตน้ำตาล แล้วก็การกักเก็บน้ำตาล มันจะส่งเสริมทำให้หัวมันเติบโตมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น ถ้าเพิ่มปริมาณก็คือเพิ่มด้วยพัดวัน เราฉีดพ่นมาโดยตลอดอยู่แล้ว พอเราฉีดพ่นพัดวันเนี่ยมันมีปริมาณที่เต็มที่ออกมาแล้วล่ะ เรื่องของแง่งเรื่องของแขนงอ่ะมันเต็มที่ออกมาแล้วทีนี้พอครบ3เดือนเราต้องการแง่งนี้แบบมีคุณภาพ มันต้องอ้วนมันต้องใหญ่มันต้องมีน้ำหนัก มันอยู่ที่การสะสมของแป้ง มันอยู่ที่การสะสมของน้ำตาล ตัวพัดทูจะช่วยในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยมันเป็นน้ำตาลทางด่วน ต้นไม้ก็จะดูดซึมเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนแป้งเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้งสะสมเข้ามาครับอยู่ในหัวของมัน หัวมันก็จะใหญ่มากขึ้นฉีดพ่นไปแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆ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 แบบนี้เลย จนถึงวันเก็บเกี่ยวนะฮะ ในวันเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ควรจะเก็บเกี่ยวให้ห่างจากการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำครั้งสุดท้ายนะฮะ ประมาณ 7-14 วัน เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยได้กินปุ๋ยได้อย่างเต็มที่ พอเกิน 14 วันแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เราก็ยกแปลงทำใหม่ก็ทำเหมือนเดิมครับ เข้าสู่วนลูปเดิม ก็จะใช้วิธีการแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแบบทางโดรน เราจะคำนวณยังไงดีเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ 1 ช้อนตวงต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยก แล้วก็เดินฉีดพ่นไปเอง แต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีดละอองละอองมันจะไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่น ถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าจริงไหมแต่ถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ำที่จะฉีดพ่นทางโดรนเราต้องดูก่อนครับว่า 1 รอบของโดรนฉีดพ่นได้กี่ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำในปริมาณนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าน้ำในโดรนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่สนใจครับ มันอยู่ที่ว่าโดรนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ 10 ซีซีต่อ1ไร่เดอะฮีโร่1ช้อนตวงต่อ1ไร่ ก็ต้องไปดูว่าโดรนตัวนี้มันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่ง5ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละ 50 ซีซีลงไปในโดรน แล้วเดอะฮีโร่5ช้อนตวงใส่ลงไปในโดรนเขาก็จะใส่น้ำให้เต็มปริมาณโดรนนั้น เพื่อนๆอาจจะดูว่าโอ้ยมันเข้มข้นขนาดนั้นเหรอใช่ครับมันอาจจะเข้มข้นครับเพราะโดรนมันวิ่งเร็วมันไม่วิ่งจ่อมันวิ่งแบบเป็นละอองเป็นละอองไปดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณย้ำอีกครั้งนะฮะปุ๋ยน้ำแอคมี่ฮิวพัทอย่างละ10 ซีซีต่อ1ไร่ส่วนเดอะฮีโร่1ช้อนตวงต่อ1ไร่โดรนตัวนั้นวิ่งรอบ1กี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ำในโดรนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับ
ส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น ปุ๋ยมูลค้างคาว 633 ทองล้น 835 หรืออินทรีย์ทองล้นมันต่างกันยังไง คุณภาพไม่ต่างกันธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า option เสริมของปุ๋ยแต่ละชนิด หรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย JC 633 เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมี option เสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบทำให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน แถมยังมีเชื้อจุลินทรีย์ครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น และยังมีเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดิน ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ที่ตัวใหม่เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ คือมูลค้างคาว 633 633 เหมือนกันครับ ความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือมีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้ว และมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกำมะถันในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้ว แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะ ส่วนทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ย 5 พลัง มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนาน ส่วนทองล้นอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์ 100% ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เป็นอินทรีย์ 100% เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ 100% อยากจะได้แบบออร์แกนิกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างกับปุ๋ย JC 633 อันนี้จะใช้กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย JC 63 อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไร ส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ยี่ห้อด้วยกันนะครับ คือ JC 301 อันนี้เอาไว้บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากกับ F Plus แคลเซียมโบรอน อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้น ทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ JC Grow 1 อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับ กับ JC Grow 2 อันนี้บำรุงดอกผล แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกัน เพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่าย 301 กับ F Plus เนี่ยอันนี้เป็นค่ายของ 1 อินทรีดิน JC Agro เนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับ ส่วนกรดอะมิโนฮะ plus 1 plus 2 plus 1 คือกรดอะมิโนก็จะเท่ากับ Growth 1 Growth 1 กับ plus 1 คือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือน้ำตาลทางด่วน plus 2 บำรุงดอกบำรุงผล plus 2 ตัวนี้ก็จะเท่ากับ Growth 2 นะฮะ plus 1 plus 2 เป็นค่ายของ JC 633 ส่วนโกดวันโกดทูเป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาว 633 คุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหน แต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เท่านั้นเอง บางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้ บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง คือดีดีเท่ากันหมด แต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันของผลิตภัณฑ์แต่ละค่าย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไมค์ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมด ที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมด แต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจ ส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆ จะได้เกิดความประทับใจมากที่สุด แล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำสินค้ากับผมนั่นเอง ส่วนฮิวจะมีอยู่ 4 สูตรด้วยกันนะฮะ ตัวฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับ ไคโตซานเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติ 100% นะครับ อันนี้เป็นออร์แกนิก ผลิตมาจากเปลือกหอย เปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกปลาหมึกนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีอีกด้วยนะครับฮิวเนี่ยจะมีอยู่ 4 สูตรครับ ก็คือฮิว1ฮิว2ฮิว3ฮิว4ฮิว1สำหรับไม้ล้มลุก เน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับ กินปุ๋ยได้เก่งฮิว2จะเพิ่มเติมเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะเหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับฮิว3อันนี้เป็นไคโตซานสำหรับสัตว์น้ำก็ทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ำแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ำอีกด้วย และฮิว4นะฮะเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์บกนะครับก็จะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้นเจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขาผิวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้น สีสวยขึ้นขนงามมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เจริญอาหารด้วยประมาณนี้
ง่ายไหมไม่ยากเลยครับใช้สูตรนี้ work ที่สุดแล้วครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์หรือสนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ